กลับมาอีกแล้ว แม่น้องคำแพงกลับมาทักทายสบายดีกับเอฟซีทางช่องเป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 วันนี้ คลิปนี้จะมานำเสนอแนวทางฮานอยแยกแล้วก็ฮานอยรวมของหกสำนักนะคะ แม่เพ็ญได้หกสำนักมาแล้ว ก็จะเอามานำเสนอให้กับเอฟซีทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะค่ะ ในหกสำนักนี้ก็จะมีของพี่พหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร ตาปากน้ำโพ และเขาฝากมานั่นเองนะคะ ฝากเอฟซีทางช่องเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแน่เด้อค่ะ ขออย่างเดียวค่ะ ขอเอฟซีทางช่องเป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงด้วยการกดไลค์กดแชร์แน่จ้าเนาะ ส่วนวันนี้ที่แม่น้องคำแพงยังบ่ได้ของสำนักใดอาจารย์ใด เอฟซีทางช่องอยากได้ของไผก่อนก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกนะคะ แม่เพ็ญจะได้ตามให้ถูกนะคะ เอฟซีจ๋า ฝากด้วยค่ะ มาบาดนี้เฮามาเข้าเบิ่งผลงานของแต่ละสำนักเมื่อวานนี้กันก่อนเด้อจ้าเนาะ ค่อยไปเอาตัวเลขของมื้อนี้นะคะ สำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 929 ล่างออก 25 ผลของฮานอยปกติบนออก 721 ล่างออก 04 ส่วนผลของฮานอย VIP บนออก 642 ล่างออก 87 นะคะ ของพี่พหัสเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 ตัว วิ่งตัวรูดมาที่ 4 2 ฮานอย ออก 04 กับ 42 จับคู่บ่เข้านะคะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 3 ตัว วิ่งตัวรูดมา 1 จับคู่ให้เข้าชุดเน้นนะคะ ให้มา 12 เลขออก 21 บนของฮานอยปกติเข้า 1 ฮานอยนะคะ เซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 9 4 มา 9 มา จับคู่บ่เข้าอีฉุยเนาะค่ะ 40 เลขออก 0440 เลขเพิ่นให้มา 41 ให้มา 43 เลขออก 42 ฉุยจ้า ส่วน 9 93 91 เลขออก 9229 นะคะ ฉุยค่ะ จับคู่บ่เข้า เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 4 เม็ดเดียว 4 มา 2 ฮานอยก็จับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ ของตาปากน้ำโพวิ่งรูดฮานอยรวมเข้าทั้งสองตัว จับคู่มา 2 ฮานอยเนาะ ให้มา 12 เลขออก 21 บนของฮานอยปกติ 1 ฮานอย และให้มา 42 เลขก็ออก 42 ตรงๆ บนของฮานอย VIP เข้า 2 ฮานอยนะคะ ฮานอยรวม ส่วนฮานอยแยกของเขาฝากมา วิ่งรูดเข้าทั้งสามฮานอยนะคะ มาทั้งสามฮานอย แต่ว่าจับคู่ออกสลับฮานอยกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็จะได้ 21 เนาะ บนของฮานอยปกตินะคะ ก็ถือว่าจับคู่เข้านะคะ นี่ค่ะ 12 21 มาด้วยกันเนาะ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้าสองฮานอย นอยพิเศษกับฮานอย VIP จับคู่เข้าฮานอย VIP นะคะ 42 ตรงๆ บนของฮานอย VIP เนาะ 12 ไปออกนอยปกติเนาะ บาดนี้เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันนี้กันเลยค่ะ วันนี้ฮานอยแยกของเขาฝากมา นอยพิเศษรูด 7 กับ 8 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 78 79 88 89 ชุด 3 ตัวบน 878 789 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 4 กับ 5 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 42 43 52 53 ชุด 3 ตัวบน 453 กับ 542 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 8 กับ 9 บนล่าง ชุด 2 ตัว 84 85 94 95 ชุด 3 ตัวบน 895 และ 984 นั่นเองค่ะเนาะ ของเขาฝากมาวันนี้ เมื่อวานทำผลงานวิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยนะคะ ของเขาฝากมาจับคู่เข้าหนึ่งฮานอย มานอยปกติชุด 3 ตัวบนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดนอยพิเศษเด่นที่ 7 กับ 8 บนล่างนะคะ นอยปกติเด่นที่ 4 กับ 5 บนล่าง ส่วนฮานอย VIP เด่นที่ 8 กับ 9 บนล่างนั่นเองค่ะ มาต่อที่ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ นอยพิเศษวันนี้ตาให้รูดที่ 4 กับ 7 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 40 43 70 73 ส่วนชุด 3 ตัวบน 473 กับ 740 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 9 กับ 2 บนล่าง ชุด 2 ตัว 90 93 20 23 ชุด 3 ตัวบน 923 กับ 290 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 0 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 01 04 31 34 ชุด 3 ตัวบน 034 กับ 301 นั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้าสองฮานอย มานอยพิเศษ แล้วก็ฮานอย VIP จับคู่เข้าฮานอย VIP 42 เข้าตรงๆ เนาะ ให้ 142 เลขออก 642 นะคะ FC เสียดายเนาะ งวดนี้วันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 4 กับ 7 บนล่าง ฮานอยปกติให้รูดที่ 9 กับ 2 บนล่าง และฮานอย VIP ให้รูดที่ 0 กับ 3 บนล่างนั่นเองค่ะ มาแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกตาปากน้ำโพและเขาฝากมาด้วยจ้า ได้ไปแล้วเนาะ ฮานอยแยก บาดนี้เตรียมตัวฮานอยรวมกันเลยเด้อจ้า อ่ะ โอเคหรือยัง ไปต่อฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้สำหรับฮานอยรวมของตานั้นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 0 กับ 3 จับคู่ชุด 2 ตัว 10 20 40 และ 70 31 32 34 และ 37 นั่นเองค่ะเนาะ อ่ะ เมื่อวานของตาทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยนะคะ วิ่งรูดก็เข้าทั้ง 2 ตัวเนาะ มาฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะ เมื่อวานนี้ฮานอยรวมเนาะ วันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 0 กับ 3 ชุด 2 ตัว 10 20 40 และ 70 31 32 34 และ 37 นะคะ มาต่อที่ของพี่พหัสค่ะ ฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 10 12 และชุดรอง 20 กับ 23 นะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานวิ่งรูดมาตัวรอง 2 ฮานอย จับคู่บ่เข้านะคะ ของพี่พหัส สำหรับวันนี้แล้ววิ่งรูดให้มาเด่นที่ 1 รอง 2 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 10 12 ชุดรอง 20 กับ 23 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ตรงกันนะคะ ของตาปากน้ำโพกับพี่พหัส ตรงกันที่ 10 กับ 12 อ๋อ บ่แม่น 10 กับ 20 เนาะ ตรงกันค่ะ กับ 23 โอ้ ตรงกันทั้งสามคู่เลยนี่ 23 32 10 20 นะคะ ตรงกันเนาะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะ ถ้าได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนอุดรค่ะ สำหรับฮานอยรวมเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 83 กับ 84 ส่วนชุดรอง 93 กับ 94 นั่นเอง เมื่อวานเซียนอุดรทำผลงานจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยให้มา 12 เลขออก 21 นอยปกตินะคะ 1 ฮานอย ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาตัวเด่นเนาะ สำหรับวันนี้แล้ว ของเซียนอุดรให้วิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 83 84 93 กับ 94 นะคะ เน้นที่ 83 กับ 84 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้ฮานอยรวมเซียนโคราชวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 8 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 41 43 และ 48 ชุดรอง 81 83 แล้วก็ 89 นะคะ เมื่อวานเซียนโคราชวิ่งรูดเข้าทั้งตัวเน้นและตัวรอง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ฉุยไปอันละแต้ม งวดนี้วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 41 43 48 ชุดรอง 81 83 และ 89 นะคะ แคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรและเซียนโคราชนะคะ โอเคเนาะ ไปต่อสุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่กันนะคะ สำหรับฮานอยรวมเซียนเชียงใหม่วันนี้ ให้มาวิ่งรูดตัวเดียวเด่นที่ 1 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่มี 10 12 14 และ 18 มื้อนี้เพิ่นบ่เน้นให้นะคะ สี่คู่เท่ากันหมดนะคะ เมื่อวานวิ่งรูดเด่น 4 เม็ดเดียว 4 มานะคะ มาสองฮานอยปกติกับ VIP เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า มื้อนี้ให้มาวิ่งรูดตัวเดียวเด่นที่ 1 เม็ดเดียวบนล่างสามฮานอย จับคู่ 10 12 14 และ 18 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ คลิปนี้คลิปที่ 2 ของวันนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางฮานอยแยกแล้วก็ฮานอยรวมมาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเพิ่มเติมหกสำนักด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นของอาจารย์ใดสำนักใดก็อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกๆ คลิปนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางลาวหรือว่าฮานอยวันนี้เนาะ ผู้ใดหยิบจับคู่ใดอาจารย์ใดไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ปังกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ